สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คนที่คณะบริหารธุรกิจนะคะ
สุดสวยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อฮัทค่ะ
อยู่ปีไหนแล้วเอ่ย
ปีสองค่ะ
สาขาอะไรคะ
สาขาการเงินค่ะ
เคยไปพักโรงแรมที่ไหนกับกลุ่มเพื่อนบ้างไหมคะ
เคยค่ะที่เขาใหญ่ค่ะ
ที่เขาใหญ่เนาะเรารู้สึกว่าบรรยากาศของโรงแรมเหมาะกับการพักแบบกลุ่มไหมคะ
เหมาะค่ะ
เหมาะนะคะแล้วมีเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าประทับใจตอนที่ไปพักกับกลุ่มเพื่อนไหมคะ
ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนนะคะ อย่างเช่นว่ายน้ำหรือว่าจะเป็นกับเกี่ยวกับปิ้งย่างบาร์บีคิว
เป็นย่างบาร์บีคิวเนาะแล้วตอนที่ไปพักอะค่ะมีปัญหาหรือว่าทุกอย่างราบรื่นดีไหมคะ
ทุกอย่างราบรื่นดีค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ก็อยากให้น้องทัศน์นะคะแนะนำสำหรับกลุ่มเพื่อนนะคะที่อยากจะไปพักเนาะแบบกลุ่ม traveler ค่ะว่าอยากจะแนะนำอะไรบ้าง
อยากจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องเว็บไซต์ค่ะว่าให้ดูเว็บไซต์เกี่ยวกับจองที่พักนะคะดีๆนะคะให้น่าเชื่อถือค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณน้องทัศน์มากนะคะ
ค่ะชื่ออะไรคะสวย
ชื่อน้ำหวานค่ะ อยู่การเงินปีสอง
ค่ะเคยไปพักโรงแรมกับเพื่อนๆไหมคะ
เคยค่ะแถวแถวพัทยา
เออแล้วเคยแล้วประทับใจอะไรแถวนั้นไหมคะ
ประทับใจค่ะแบบว่าบรรยากาศรอบนอกแล้วก็ทั้งในตัวโรงแรมอะค่ะเรื่องบริการของพนักงาน
แล้วมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโรงแรมตรงนั้นไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วมีสิ่งที่อยากแนะนำกับเพื่อนๆคนอื่นที่อยากไปเที่ยวกับเพื่อนไหมคะ
ก็อยากแนะนำให้ดูแบบว่าการจองเว็บเรื่องราคาค่ะว่ามันมีแบบโปรโมชั่นแล้วก็ดูรีวิวดีๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สุดสวยชื่ออะไรคะ
ชื่อลิสค่ะ
อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปีสี่
ปีสี่สาขาไหน
การตลาด
การตลาดเนาะเคยเข้าพักในกลุ่มโรงแรมกับเพื่อนบ้างไหมคะ
เคยค่ะ
เคยแล้วก็เป็นแถวไหนคะ
ภูเก็ตค่ะ
<laughs> ภูเก็ตนะคะแล้วก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวของบรรยากาศแบบโดยรอบๆของโรงแรมไหมคะ
ชอบกลิ่นค่ะชอบความกว้างแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย
สะดวกสบายเนาะแล้วก็รู้สึกประทับใจอะไรในตัวของโรงแรมที่นั่นคะ
ใช่ การบริการค่ะแล้วก็ความกว้างของห้องแต่ละห้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
อา แล้วก็ในระหว่างที่เข้าพักกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยค่ะรู้สึกว่าติดปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีนะส่วนใหญ่ถ้าไปแบบถ้าไปเยอะๆอาจจะติดที่จอดรถ
อาที่จอดรถไม่พออะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
อยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับคนที่อยากจะไปพักแบบกลุ่มเพื่อนบ้างไหมคะ
แนะนำเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าแนะนำ ก็ อยากให้ไปที่ที่แบบว่าเออพื้นที่กว้างมีที่จอดรถเยอะๆอะไรอย่างนี้มากกว่าแล้วก็แบบว่า
อา
ความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
ความสะอาดของโรงแรมนะ
่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสุดสวย
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อปลายฝนค่ะ
อยู่ปีไหนคะ
อยู่ปี2ค่ะ
สาขาไหนคะ
สาขาการตลาดค่ะ
โอเคค่ะก็ น้องคิดน้องเคยเข้าพักในโรงแรมเกี่ยวกับเพื่อนๆไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วประทับใจไหนอะไรโรงแรมไหนมากที่สุดคะ
โรงแรมแมนดารินค่ะ ที่พัทยาค่ะ
น้องคิดว่าบรรยากาศอะค่ะเหมาะกับการไปเที่ยวแบบกลุ่มเพื่อนไหมคะ
เหมาะค่ะ เหมาะเลย
ค่ะก็ มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการพบเจอเกี่ยวกับที่พบเจอในกลุ่มเพื่อนไหมคะในการเข้าพัก
ยังไม่มีนะคะ แต่ว่าก็เป็นโรงแรมที่แบบว่าทำกิจกรรมได้เยอะค่ะ ใช่ ยังไม่มี
อยากแนะนำอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆคนอื่นที่อยากเข้าพักหาโรงแรมเกี่ยวกับเพื่อนๆไหมคะ
ก็ รู้สึกว่า หาโรงแรมที่เหมาะกับกลุ่มเพื่อนตัวเอง แบบว่าจุคนได้พอดีดีกว่าค่ะ ใช่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุดสวยชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกตาลค่ะ อยู่ปี2คณะบริหารธุรกิจสาขาบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
เคยไปพักผ่อนโรงแรมกับเพื่อนๆไหมคะ
เคยค่ะ
ประทับใจโรงแรมไหนไหมคะ
จะเป็นตรงเช็คอินที่ฟิวเจอร์อะค่ะ
มีบรรยากาศแบบโรงแรมที่ชอบไหมคะ
ส่วนใหญ่ถ้าพักโรงแรมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พักตอนไปเที่ยวมักจะพักตอนที่ไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่าก็เลยจะชอบที่ที่มันสงบแล้วก็แบบว่าเราดีลง่ายอะไรอย่างงี้มากกว่าที่แบบระบบมันดีเราเพราะว่าบางทีเวลาเราเดินทางไปไหนเราค่อนข้างแบบฉุกละหุกอะไม่ค่อยได้จองโรงแรมเวลาไปเที่ยวข้างนอกไกลๆค่ะ
มีอะไรประทับใจเกี่ยวกับโรงแรมไหมคะระหว่างที่พักอยู่กับเพื่อนๆนะ
ก็ อาหารเบรกฟาสต์ตอนเช้าอร่อย <laughs> ชอบ
ระหว่างที่พักอะค่ะมีปัญหาอะไรไหมคะเกี่ยวกับโรงแรมหรือว่าพักผ่อนอย่างราบรื่นดีคะ
ก็พักผ่อนราบรื่นส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงที่เวลาเพื่อนเรียก room service ค่อนข้างช้าบางครั้งระบบมันช้าจนเราก็แอบหงุดหงิดเหมือนกันหรือเราเป็นคนใจร้อนเองก็ไม่รู้ <laughs> ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาพวกระบบมากกว่าค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะแนะนำอะไรแบบเพื่อนๆไหมคะสำหรับเพื่อนที่กำลังมองหากลุ่มโรงแรมสำหรับ Travel Group ค่ะ
ถ้าเป็น Travel Cooler เหรอแถวนี้ไม่ค่อยมีแต่แนะนำแถวพัทยาน่าจะ work สุดแถวนั้นวิวดีด้วยค่ะ <laughs> ใช่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ